ครับกลับมาถึงบ้านแล้วสี่โมงเย็น ผมปั่นมาจากบ้าน ออกจากบ้านป้าไพลินแล้วก็เข้าฟิตเนสก่อนนะ แล้วก็ เล่นฟิตเนสอยู่ สองชั่วโมง จากไปสองวัน โอ้โห เอ้ย จากไปวันอาทิตย์ตอนคืนเนาะ โอ้โห ใบไม้ไม่ต้องห่วงเลยครับ ตรึม ตรึม ก็ เดี๋ยว วันนี้กวาดเพราะต้องทิ้งขยะไปในตัว เออ เดี๋ยวก็ต้องกวาดแล้วดิ ใช่ใช่เดี๋ยว เข้าไป พักเหนื่อยก่อน แล้วนี่ ผมแต่งตัวเต็มยศเลยวันนี้ห้าสิบโอ้หนาวจริง ดูชุดผม ไอ้นี่เป็นเสื้อจักรยานที่แบบหนาวนะ กันหนาวโดยเฉพาะนะ แล้วก็ยังมีเสื้อข้างในอีก แล้วก็ตัวนี้ต่อ แล้วก็ใส่ถุงมืออย่างนี้ นี่ปั่นกลางแดดมาตลอดเลย พอตอนนี้บ่ายสี่ละ ออกจากฟิตเนสแล้วบ่ายสาม